คุณอาจเคยได้ยินชื่อขุนแผนจากตำนาน หรือเคยได้ยินเรื่องทหารคงกระพันที่ถูกยิงแล้วยังยืนเฉย แต่รู้ไหมว่าทั้งหมดนั้นไม่ได้มีแค่ในนิทาน เพราะพวกเขาคือ กองอาทมาตทหารหน่วยลับที่มีอยู่จริงในประวัติศาสตร์ไทย กองอาทมาตจากทหารอาคมสมัยอยุธยา สู่หน่วยข่าวกรองสุดไฮเทค ของกองทัพบกไทย ปัจจุบัน วันนี้เราจะพาคุณไปรู้จักกองอาทมาตตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบัน พวกเขาคือใคร มีหน้าที่อะไร และทำไมวันนี้ ทหารการข่าวถึงยังเรียกตัวเองว่า กองอาทมาต เมื่อวันที่ สอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พลตรีธีรนันท์ นันขว้าง ผู้บัญชาการหน่วยข่าวกรองทางทหาร ขกท สั่งการให้กองพันข่าวกรองทางทหารทำการตรวจสภาพความพร้อมรบของกองร้อยข่าวกรองทางทหาร เพื่อเตรียมความพร้อมของกำลังพล อาวุธ ยุทโธปกรณ์ และยานพาหนะ ให้พร้อมสำหรับรองรับภารกิจจากกองทัพบกโดยกองร้อยข่าวกรองทางทหาร มีภารกิจหลักในการรวบรวมข่าวสาร และเฝ้าตรวจสนามรบ สนับสนุนให้แก่หน่วยดำเนินกลยุทธ์ พลตรีธีรนันท์ได้ให้โอวาทกำลังพลตอนหนึ่งว่า พวกเราคือกองอาทมาตที่สืบสานการทำหน้าที่มาตั้งแต่โบราณกาล ขอให้เราภูมิใจในการเป็นทหารการข่าว ทำหน้าที่รวบรวมข่าวสาร ในอดีตกองอาทมาตมีความสามารถในการสอดแนม จารกรรม รวมรวมข่าวสาร มีคาถาอาคม วันนี้ถึงแม้เราจะไม่มีคาถาอาคม แต่เรามีเครื่องมือพิเศษ เรามีระบบอิเล็กทรอนิกส์ที่มีความทันสมัย เพราะฉะนั้นพวกเราคือ หูและตาแห่งสนามรบ ขอพวกเราเป็นตาที่คมเหมือนเหยี่ยว เป็นหูที่ไวเหมือนนกเค้าแมว ผู้บัญชาการหน่วยข่าวกรองทางทหาร ยังได้เน้นย้ำและสั่งการในเรื่องการรักษาวินัยของทหาร และแสดงออกถึงภาพลักษณ์ที่ดีของกองทัพบก ต้องการยึดมั่นในอุดมการณ์เกียรติ ศักดิ์ศรีของทหารอาชีพ และมีความพร้อมอยู่เสมอ สามารถปฏิบัติภารกิจได้ทันทีเมื่อได้รับคำสั่ง กองร้อยข่าวกรองทางทหาร ได้แสดงออกให้เห็นถึงความเข้มแข็งของกำลังพล และความพร้อมของยุทโธปกรณ์ทำให้มั่นใจได้ว่าสามารถปฏิบัติภารกิจได้เมื่อได้รับคำสั่งจากกองทัพบกเต็มกำลังความสามารถ ย้อนรอยประวัติศาสตร์ กองอาทมาตคือใคร กองอาทมาตเป็นกองกำลังสำคัญของทหารไทยในสมัยโบราณ สมัยกรุงศรีอยุธยา เป็นหน่วยรบตระเวนตามหัวเมืองหน้าด่าน เป็นกองทหารมหาข่าว กองรบเคลื่อนที่เร็ว เชี่ยวชาญการระบนหลังม้า พิชัยสงคราม และมีวิชาอาคม เป็นหน่วยนำหน้ากองทัพ กองอาทมาตในสมัย สมเด็จพระนเรศวรมหาราช หัวหน้ากองอาทมาตมีตำแหน่ง ขุนแผน ในพงศาวดารสมัยสมเด็จพระนเรศวร สมุดข่อยโบราณบันทึกไว้ว่า เป็นทหารใกล้ชิดพระมหากษัตริย์ ต้องเป็นสุดยอดชั้นเลิศ ข้อมูลทางประวัติศาสตร์ระบุอย่างชัดเจน ในรัชสมัยอันรุ่งโรจน์ของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช กองอาทมาตได้รับการจัดตั้งขึ้นเป็นมหาดเล็กรักษาพระองค์ โดยทหารชั้นยอดเหล่านี้มีความใกล้ชิดกับพระเจ้าแผ่นดินอย่างยิ่ง ซึ่งบ่งชี้ถึงบทบาทในการถวายอารักขาส่วนพระองค์ในระยะใกล้ และอาจรวมถึงการปฏิบัติภารกิจลับ สำคัญคือขนาดของหน่วยในฐานะมหาดเล็กรักษาพระองค์นี้ระบุไว้อย่างชัดเจนว่ามีจำนวนราวๆสามสิบนาย สมัยสมเด็จพระนารายณ์โชคงกระพันที่ฝรั่งเศส ในพงศาวดารกรุงศรีอยุธยา ช่วงรัชสมัย สมเด็จพระนารายณ์ปลายพุทธศตวรรษที่ ยี่สิบสาม ได้บันทึกเหตุการณ์สำคัญเมื่อครั้งเจ้าพระยาโกษาธิบดี ปาน เดินทางไปเป็นราชทูตเพื่อสถาปนาความสัมพันธ์กับประเทศฝรั่งเศส ซึ่งขณะนั้น ถือเป็นหนึ่งในมหาอำนาจของโลก ระหว่างภารกิจ เจ้าพระยาโกษาปานได้จัดแสดงความสามารถของกองอาทมาตที่ขึ้นชื่อด้านความคงกระพัน โดยใช้กำลังพลหนึ่งร้อยนาย ซึ่งทั้งหมดถูกระบุเพียงว่าเป็นกะลาสีเรือ ธรรมดา ในการแสดง เจ้าพระยาโกษาธิบดี ปาน ให้ทหารเหล่านั้น นั่งรวมกันภายในวงสายสิญจน์ ขณะพิธีกรรมประกอบโดยปะขาวผู้ปักธงทวัตและตั้งศาลเพียงตา จากนั้นจึงให้สัญญาณแก่ทหารฝรั่งเศส สองร้อย นาย ที่ยืนประจำอยู่ในระยะห่างประมาณ ยี่สิบ วา ให้พร้อมกันลั่นไกปืน พงศาวดารบันทึกว่า เสียงปืน สองร้อย กระบอกดังสนั่นทั่วบริเวณหน้าพระที่นั่ง กลุ่มควันลอยคลุ้งไปทั่วสนาม แต่ลูกกระสุนทั้งหมด กลับไม่ระคายแม้แต่ชายเสื้อของเหล่าทหารสยาม เหตุการณ์ครั้งนั้น สร้างความตื่นตะลึงและประหลาดใจแก่ผู้ชมเป็นอย่างยิ่ง ยุคกรุงธนบุรี บทบาทของชาวเขากะเหรี่ยง และมอญในกองอาทมาตในช่วงกรุงธนบุรี องค์พระมหากษัตริย์ไทยยงทรงดำเนิน นโยบายรวมพวกกับชนกลุ่มน้อย โดยเฉพาะกลุ่มกะเหรี่ยง ซึ่งอาศัยกระจัดกระจายอยู่ในป่าบริเวณจังหวัดกาญจนบุรี สุพรรณบุรี ราชบุรี และเพชรบุรี สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ทรงโปรดให้ชาวกะเหรี่ยงเข้ารับราชการ และในกองอาทมาตเพื่อทำหน้าที่เป็นสายลับทางการทหาร เช่นการสืบข่าวข้าศึก ทั้งนี้ในบางกองอาทมาต ทั้งระดับนายและไพร่ล้วนเป็นชาวเขาทั้งสิ้น บทบาทของชาวมอญในกองอาทมาตชาวมอญเป็นกลุ่มชาติพันธุ์ที่มีชื่อเสียงด้านความสามารถในการรบมาตั้งแต่สมัยอยุธยา ในยุคนั้นพวกเขามักรับราชการทำหน้าที่ลาดตระเวนบริเวณชายแดนฝั่งพม่า รวมถึงการสืบข่าวด้านทหาร เนื่องจากพูดภาษาพม่าได้อย่างคล่องแคล่ว ชาวมอญจึงสามารถปลอมตัวเป็นสายลับได้อย่างแนบเนียน อีกทั้งยังมีแรงจูงใจทางประวัติศาสตร์ เนื่องจากมอญมีความบาดหมางกับพม่ามาแต่โบราณ เมื่อครั้งที่ดินแดนของมอญเคยรุ่งเรืองเหนือพม่า ก่อนจะถูกกองทัพพม่ารุกรานจนเสื่อมอำนาจลง ชาวมอญเป็นพันธมิตรกับไทยมาตั้งแต่สมัย สมเด็จพระนเรศวรมหาราช ต่อเนื่องมาถึงยุคสมเด็จพระเจ้าตากสินในกรุงธนบุรี และยังคงบทบาทในช่วงต้นรัตนโกสินทร์ เมื่อชาวมอญถูกตีแตกจากพม่า และอพยพมาอยู่ในสยาม ก็ได้ร่วมก่อตั้งกองอาทมาตเพื่อทำหน้าที่สืบข่าว และสร้างเมืองชายแดนไว้รับมือกับข้าศึก ประมันเมือง และความใกล้ชิดระหว่างนักรบมอญกับเจ้านาย ในช่วงต้นกรุงรัตนโกสินทร์ บทบาทของชาวมอญถือว่ามีความสำคัญอย่างยิ่ง เนื่องจากกรุงเทพถูกสร้างขึ้นท่ามกลางความไม่สงบ จากสงครามยืดเยื้อตลอดระยะเวลา สิบห้า ปีในสมัยธนบุรีและอีก ยี่สิบเจ็ด ปีในรัชกาลที่หนึ่ง ทำให้เหล่าทหารและขุนนางต้องอยู่ในภาวะพร้อมรบอยู่ตลอดเวลา จึงมีโอกาสได้ใกล้ชิดกับเจ้านาย และได้รับความไว้วางพระราชหฤทัย ในรัชกาลพระบาทสมเด็จ พระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก มีหัวหน้าชาวกะเหรี่ยงติดต่อมายังเจ้าเมืองกาญจนบุรี เพื่อขอจัดตั้งถิ่นฐานที่เมืองสังขละบุรี บริเวณใกล้ด่านเจดีย์สามองค์ ถือเป็นการแสดงความจงรักภักดีต่อพระมหากษัตริย์ไทย ซึ่งก็ได้รับการอนุญาต ให้ตั้งถิ่นฐานได้โดยสงบ พุทธศักราช สองพันสามร้อยหกสิบห้า กะเหรี่ยง สามสิบหก คนไล่ตีลาดตระเวนพม่าโดยมีขุนสุวรรณเป็นหัวหน้า พร้อมชาวมอญทำการไล่ตีกองลาดตระเวนพม่าในพื้นที่สังขละบุรี กาญจนบุรี เอกสารจดหมายเหตุตอนหนึ่ง ซึ่งเขียนโดยเจ้าเมืองกาญจนบุรี ก็กล่าวถึงกะเหรี่ยงจำนวน สามสิบหก คนนั้น มีทั้งนายและไพร่ บทบาทการเป็นหน่วยข่าวกรอง หม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมช นักปราชญ์ผู้มีชื่อเสียง ได้บันทึกไว้ว่ากรมอาทมาต หรือกองอาทมาตในสมัยกรุงศรีอยุธยานั้น เปรียบเสมือน กรม CIA หรือกรมประมวลข่าวกลาง ซึ่งมีหน้าที่แฝงตัว เข้าไปในสถานการณ์ต่างๆ เพื่อสืบฟังข่าวสาร ลักษณะการทำงานคือการ เสืออหมอกแมวเซาซึ่งหมายถึงการซุ่มเงียบ โดยไม่เปิดเผยตัวตนหรือภารกิจลับ ในปัจจุบัน ชื่อ กองอาทมาตได้รับการสืบทอด เชิงสัญลักษณ์โดยหน่วยข่าวกรองทางทหารของกองทัพบกไทย การสืบทอดนี้มุ่งเน้นที่ ภารกิจหลักในการเป็นหูและตาแห่งสนามรบ ซึ่งเป็นบทบาทสำคัญของกองอาทมาตในอดีต แม้เครื่องมือและวิธีการจะเปลี่ยน จากการพึ่งพาคาถาอาคมมาสู่เทคโนโลยีอิเล็กทรอนิกส์ที่ทันสมัย แต่แก่นแท้ของภารกิจ ในการรวบรวมและวิเคราะห์ข่าวกรองเพื่อสนับสนุน การตัดสินใจทางทหารยังคงไม่เปลี่ยนแปลง การคงอยู่ของชื่อ กองอาทมาตจึงเป็นเครื่องยืนยันถึงความสำคัญของบทบาทด้านข่าวกรอง และปฏิบัติการพิเศษในประวัติศาสตร์การทหารไทย และการปรับตัวของแนวคิดนี้ ให้เข้ากับบริบทของแต่ละยุคสมัย เพื่อความมั่นคงของชาติ สืบไป ขอบคุณทุกท่านที่สละเวลาเข้ามารับชมคลิปนี้ครับ พวกเราตั้งใจนำเสนอเนื้อหาที่มีคุณค่าและน่าสนใจ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม ช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อที่ท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ที่จะมาอีกในเร็วๆนี้ ขอบพระคุณจากใจครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ